สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Reading ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ คอนเซปต์นี้สนุกมากเลย ชื่อว่า How to Invent Everything: A Survival Guide for the Stranded Time Traveler คนเขียนคือ Ryan North นะครับคนเดียวกับที่เขียน Dinosaur Comics แล้วก็การ์ตูน Marvel ด้วย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะ ทั้งรีวิว บทสัมภาษณ์ หรือจากตัวหนังสือเองเนี่ย เล่มเนี้ยเขาตั้งโจทย์ได้น่าสนใจมากคือ สมมุติว่าถ้าเราแบบย้อนเวลาไป แล้วเครื่อง time machine ดันพังขึ้นมา เราจะเอาตัวรอด แล้วก็สร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ได้ยังไง โดยใช้หนังสือเล่มนี้แหละ เป็นเหมือนคู่มือทางลัดเลย
อ๋อ เหมือนคู่มือสร้างโลกฉบับกระเป๋าเลยนะครับเนี่ย งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจกันดู ว่าแนวคิดหลักๆ หรือว่าข้อมูลที่แบบ เฮ้ย น่าทึ่งจากเล่มนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วมันทำให้เรามองโลกปัจจุบันเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้างครับ โครงสร้างหนังสือเขาก็วางเหมือนเป็นคู่มือเลยใช่ไหมครับ แบบว่าถ้าไปติดอยู่ยุคไหนต้องเริ่มยังไงก่อน
ใช่เลยค่ะ เขาจะเริ่มจากพื้นฐานมาก ๆ ที่สำคัญสุด ๆ ก่อนเลย อย่างเช่นการสร้างภาษาขึ้นมา แล้วก็ระบบตัวเลข การคิดแบบวิทยาศาสตร์ คือปูพื้นฐานก่อน เพื่อจะนำไปสู่เรื่องสำคัญถัดไป คือการผลิตอาหารให้ได้มากเกินพอ หรือที่เรียกว่า calorie surplus
อ่าฮะ calorie surplus
ค่ะ อันนี้จำเป็นมากนะคะสำหรับการจะตั้งรกรากสร้างสังคมที่มันซับซ้อนขึ้นมาได้
พอมีอาหารเหลือแล้วก็ค่อยไปเรื่องอื่นต่อ อย่างพวกระบบการวัด มาตรวัดต่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาเชียร์ระบบเมตริกมากเลยนะ บอกว่ามันเข้าใจง่ายกว่า ลดความผิดพลาดได้เยอะ ไม่เหมือนระบบเก่าๆ ที่อาจจะสับสนได้ง่ายกว่า
ๆ แล้วก็ไปต่อเรื่องเกษตรเลย
ถูกต้องค่ะ การเกษตร การปรับปรุงพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น หรือว่าใช้งานได้ดีขึ้น ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าไม่มีการคัดเลือกสายพันธุ์เลยเนี่ย เราอาจจะไม่มีผักผลไม้ที่อร่อยๆแบบทุกวันนี้ หรือแม้แต่ช็อกโกแลตอาจจะไม่มีก็ได้นะ
โอ้โหจริงด้วยสิครับ
ค่ะ
เรียกว่าครบวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องปากท้องอาหารการกิน ไปจนถึงเครื่องมือ เครื่องจักรกลพื้นฐาน การแพทย์ การเดินทาง การสื่อสาร การศึกษา ศิลปะดนตรี หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆ แบบนั้นเลย เหมือนมีพิมพ์เขียวให้สร้างอารยธรรมใหม่เลยนะเนี่ย
แต่ว่านะคะ จุดที่แบบน่าทึ่งมาก ๆ เลยจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย คือการที่หนังสือเขาเปิดประเด็นว่าไอ้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นเส้นตรงสวยงามเสมอไปนะ หนังสือชี้ให้เห็นสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าช่องว่างทางเทคโนโลยีอะค่ะ
ช่องว่างทางเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ คือช่วงห่างระหว่างตอนที่องค์ความรู้พื้นฐานหรือวัสดุต่างๆ มันพร้อมแล้วนะ กับตอนที่สิ่งประดิษฐ์นั้นๆ มันเกิดขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งบางทีมันห่างกันเป็นร้อยเป็นพันปีเลยค่ะ
โห เป็นพันปีเลยเหรอครับ มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีค่ะ อย่างเช่นบอลลูนลมร้อนเนี่ย ส่วนประกอบมันก็ง่ายๆ ใช่ไหมคะ ผ้าผืนใหญ่ๆ ตะกร้า แล้วก็ไฟ ของพวกเนี้ยมนุษย์เรารู้จักมานานมากแล้วนะ แต่กว่าจะมีคนคิดทำบอลลูนขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ก็ไม่กี่ร้อยปีก่อนนี้เอง โดยพี่น้องมองโกฟิเย่ที่เขาแค่อยากทดลองเล่นๆนะคะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่ามันต้องซับซ้อนกว่านั้น
หรืออีกอย่างคือตู้อบทารกคลอดก่อนกำหนดนะคะ แนวคิดมันก็แค่ต้องการกล่องอุ่นๆ ใช่ไหมคะ เพื่อช่วยเด็ก แต่ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะแพร่หลายทั้งๆที่มันช่วยชีวิตเด็กได้เยอะมากๆเลยนะ
อืม น่าคิดจริง ๆ ครับว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนั้นทั้งที่องค์ประกอบก็ดูไม่ได้ซับซ้อนมาก
นั่นสิคะ บางทีมันอาจจะแค่ขาดไอเดียที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่มีอยู่เข้าด้วยกันก็ได้ หรืออาจจะยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนในยุคนั้น หรือบางทีก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญจริง ๆ นะคะ อีกตัวอย่างที่หนังสือยกมาก็คือ กังหันน้ำแบบเพลตันนะคะ
กังหันน้ำเพลตัน
ค่ะ คือมันมีประสิทธิภาพสูงกว่ากังหันน้ำแบบเดิมๆ เยอะมากเลยนะ แต่ก็เพิ่งถูกคิดค้นได้ในศตวรรษที่ 19 นี้เอง ทั้งๆที่กังหันน้ำแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ย มีมาเป็นพันปีแล้วนะคะ แค่ปรับดีไซน์นิดเดียวเอง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันทำให้เห็นเลยว่า นวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแค่ความรู้ทางเทคนิคอย่างเดียวจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สะท้อนภาพคล้ายๆกัน คือเรื่องความรู้ที่เคยค้นพบแล้ว แต่ดันหายไป
ๆ ความรู้ที่หายไป
ค่ะ อย่างเช่น วิธีรักษาโรคลักปิดลักเปิดหรือสเกอร์วีที่เกิดจากการขาดวิตามินซี หนังสือบอกว่ามนุษย์เรารู้แล้วก็ลืมวิธีรักษาไอ้โรคนี้ไปตั้ง 7 ครั้งเนี่ยค่ะ
โห 7 ครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กว่าจะยอมรับกันจริง ๆ จัง ๆ ว่าเฮ้ย แค่กินผลไม้สดๆ ที่มีวิตามินซีก็หายได้แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย นี่แสดงว่าการบันทึกการส่งต่อความรู้นี่มันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ หนังสือเน้นเรื่องนี้มาก ทั้งภาษาพูด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาเขียน มันคือเครื่องมือที่ทำให้มนุษย์เราสามารถสะสมความรู้ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดเวลา นอกจากเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วนะคะ หนังสือยังเล่าเรื่องพวกนี้ด้วยอารมณ์ขันด้วยนะ อ่านสนุกไม่น่าเบื่อ ไม่เหมือนอ่านตำราวิชาการ มีการเปรียบเปรยตลกๆ หรืออย่างที่บอกว่าสรุปปรัชญาด้วยท่าแปะมือ high five อะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
ฮ่าฮ่ามีแบบนั้นด้วยเหรอครับ แล้ว feedback จากคนอ่านหรือนักวิจารณ์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ค่อนข้างดีนะคะ ชมว่าให้ทั้งความรู้แล้วก็ความบันเทิง สนุก อ่านแล้วได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีรอบตัวเรา
แต่ก็อาจจะมีจุดที่บางคนอาจจะติดนิดหน่อย
ก็มีบ้างค่ะ อย่างเรื่องสไตล์การเขียนหรืออารมณ์ขันของคุณ Ryan North ที่เขาค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันถี่ไปนิดนึง หรือใช้มุกแนวเดิมๆบ่อยไปหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือส่วนที่ทำให้หนังสือมันไม่น่าเบื่อ อีกจุดหนึ่งคือมีการเปรียบเทียบกับหนังสือแนวคล้ายๆกันอย่างเล่ม The Knowledge ของ Louis Dartnell
อ๋อ เล่มนั้น
ค่ะ เล่มนั้นจะเน้นความเป็นคู่มือปฏิบัติที่แบบจริงจังกว่ามากๆ ส่วน How to Invent Everything เนี่ยจะออกแนวเหมือนมีเพื่อนสายวิทย์ อารมณ์ดีมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังมากกว่าค่ะ
เหมือนกับว่าต้องเลือกว่าอยากได้คู่มือเอาตัวรอดแบบจริงจัง หรืออยากได้ความรู้ที่มาพร้อมความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้มุมมองกว้างๆไปด้วยสินะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากๆนะคะทำให้เราเห็นคุณค่าแล้วก็ความซับซ้อนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เราใช้กันจนชินไปแล้วในชีวิตประจำวัน สรุปง่ายๆก็คือ How to Invent Everything เป็นเหมือนการทดลองทางความคิดที่สนุกมากๆค่ะ พาเราไปสำรวจเส้นทางการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ ทั้งความฉลาด ความบังเอิญ หรือแม้แต่ความเฉื่อยชา ผ่านสถานการณ์สมมุติที่ว่าต้องไปสร้างทุกอย่างใหม่หมดเลย
ฟังแล้วทำให้เราตระหนักเลยนะครับว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่าย ๆ เลยจริง ๆ แล้วก็ชวนให้คิดต่อไปด้วยว่า เออ ถ้าเกิดมนุษย์เราเรียนรู้แล้วก็ส่งต่อความรู้กันได้ดีกว่านี้ตั้งแต่แรก ๆ เนี่ย ประวัติศาสตร์อาจจะเปลี่ยนไปจากนี้เยอะเลยก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกความรู้สมัยใหม่ได้แค่อย่างเดียวเลย ที่ไม่ใช่แค่ความรู้พื้นฐานเพื่อเอาตัวรอดนะ เพื่อจะเอาไปมอบให้กับคนในอดีตได้เนี่ย ความรู้นั้นควรจะเป็นอะไร และทำไมถึงคิดว่าความรู้นั้นมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ได้มากที่สุดน่าคิดนะคะ
น่าคิดจริง ๆ ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจพวกเราด้วย แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ